มารู้จักแล้วก็รับมือกับไมเกรนกันค่ะ เป็นโรคที่หลายๆท่านคงจะประสบพบเจออยู่ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องรู้นะคะว่าไมเกรนเนี่ยมีอาการปวดศีรษะแตกต่างกันไปนะคะ ปวดไมเกรนเนี่ยจะปวดอยู่กระบอกตานะคะ ร้าวขึ้นมาที่กกหูนะคะ หรือขมับนะคะ ก็แล้วแต่ลักษณะถ้าเป็นความเครียดก็จะแตกต่างกันไปนะคะ สิ่งสำคัญก็คือไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากการบีบตัวและคลายตัวของเส้นเลือดแดงหรือหลอดเลือดแดงในสมองมากกว่าปกติทำให้เกิดอาการปวดศีรษะขึ้นอย่างรุนแรงและรวดเร็วพร้อมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและบางครั้งอาจจะมีอาการตาพร่ามัวหรือเห็นแสงระยิบระยับนะคะปวดศีรษะจากความเครียดปวดศีรษะจากไมเกรนปวดศีรษะจากคลัสเตอร์นะคะและปวดศีรษะจากไซนัสอักเสบอาการปวดจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะดูจากภาพได้เลยนะคะก็อาจจะเป็นปวดตุ๊บๆครึ่งซีกนะคะมีคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะอาการปวดไมเกรนประกอบไปด้วยนะคะอาการปวดศีรษะครึ่งซีกหรืออาจจะมีอาการปวดบริเวณขมับหรือท้ายทอยและบางครั้งก็เป็นทั้งสองข้างสลับกันแล้วก็ปวดมากนานเกินนะคะ20นาทีนะคะและที่สำคัญนะคะก็คือมีอาการรุนแรงมากขึ้นได้หรืออาจจะปวดนั้นเป็นวันๆเป็นสัปดาห์นะคะสลับกับปวดตุ๊บๆในสมองนะคะ บางท่านอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะอาจจะปวด หรืออาเจียนก่อนหรือหลังรับประทานอาหารก็เป็นไปได้นะคะและอาจจะมีอาการนำทางสายตามาด้วย ที่สำคัญนะคะถ้าเห็นแสงเป็นแสงระยิบระยับหรือแสงจ้าสะท้อนหรือเห็นภาพบิดเบี้ยวต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดไมเกรนนะคะก็อาจจะเกิดจากภาวะเครียดการอดนอนการขาดการพักผ่อนหรือทำงานมากเกินไปหรือก่อนมีประจำเดือนนะคะหรือระหว่างมาประจำเดือนหรือขณะรับประทานยาคุมกำเนิดหรือดื่มเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์อาหารบางชนิดเช่นกล้วยหอมเนยแข็งและช็อกโกแลตนะคะบางคนทานแล้วอาจจะยิ่งปวดไมเกรนก็ได้นะคะดังนั้นคนที่ปวดไมเกรนต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะแล้วก็สังเกตอาการที่ตัวเองเป็นนะคะว่ามีภาวะรุนแรงแค่ไหนถ้าหลีกเลี่ยงแล้วก็แก้ไขได้ก็จะหายจากอาการไมเกรนค่ะ โรคไมเกรนรักษาหายไหมนะคะมักรักษาไม่หายด้วยยาพาราธรรมดาหรอกนะคะแต่ยาที่ได้ผลดีก็คือยาแก้ปวดกลุ่มแอสไพรินขนาด2เม็ดในขณะที่ปวดแต่ข้อควรระวังก็คือห้ามรับประทานแอสไพรินในขณะท้องว่างหรือผู้ป่วยที่เป็นโรคแผลในกระเพาะอาหาร ห้ามรับประทานแอสไพรินเด็ดขาดเพราะอาจจะมีเลือดออกในทางเดินอาหารได้และอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะคะแล้วผู้ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นโรคกระเพาะหรือไม่ก็ควรทานยาเคลือบกระเพาะซะก่อนหรือทานอาหารหรือนมนะคะแล้วก็ค่อยรับประทานยาแอสไพรินหลังอาหารทันทีนะคะเพื่อป้องกันอาการระคายเคืองต่อเยื่อบุทางเดินอาหารให้ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีผลทำให้เลือดออกนี่คือสิ่งที่ควรทำนะคะคนที่จะปวดไมเกรนเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้ตรงเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอหากมีอาการปวดก็ให้จดบันทึกไว้ในช่วงเวลาที่ปวดนะคะเช่นบางคนก่อนมาประจำเดือนเป็นต้นและสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือไม่อยู่กลางแดดนะคะไม่อดนอนหรือนอนดึกนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มแล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิค นะคะ เพื่อป้องกันอาการปวดนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการกดจุดนะคะ กดจุดตำแหน่งที่นี้นะคะ อยู่ระหว่างง่ามนิ้วนะคะ ก็กดประมาณ 1-2 นาทีนะคะ สลับกันข้างซ้ายและขวาแก้ปวดอาการ ปวดหัวไมเกรนได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดทั้งหมดนะคะที่กดไว้ ก็ดูคลิปเพิ่มเติมได้ที่ EP ที่ 37 นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการปวดไมเกรน แล้วก็มีอาหารแก้ปวดไมเกรนนะคะ แล้วก็วิธีการกดจุดเพื่อแก้ปวดไมเกรนเพิ่มเติมนะคะ จะได้รู้ลึกรู้จริงนะคะ ที่ EP ที่ 37 ที่ YouTube Hug Health and Herb ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ